อย่าไปฟาร์มด้านบ้านข้างหน้า กูนำไปก่อนแล้วกัน
เกาะนี่แดงเลย
หมวกกูยิ่งแดงแป๊ดเลยเฮีย ฮะ ไปเองสกายเห็นรถจิ๊บกูไหม ข้างในใช่ไหมเดี๋ยวกูไปเอาข้างนอกอ่ะ ข้างในของมึง เดี๋ยวกูไปฟาร์มฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวมา ตรงเนี้ยเออ
เก็บคนในดีแป๊บ พิมพ์ไป แหมเรามาปิดไมค์ปิดหูฟัง
มีคนเอ้ยมีคนเหรอ
ตรงไหน
เดี๋ยววิ่งไปดู
กูไป อืม
เหยียดลูกหมวกสาม M16 ว่ะใช้ M16 ดีกว่า
สรุปสกายกับแจ้คบกันใช่ไหม
อ้าวจะรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
กายเพื่อน
ไป
ไม่มีคนเหรอวะ
คบแจ้ใช่ไหม
อยู่กับพี่น่ะ
กำลังไปพี่ ยิงให้ตายได้ไหม
ออกออกมาเลยจะถามคำถาม
วงมาแล้วว่ะ
แม่มีวิชาง่ายไง
ไป
ยากสอบไปหมดแล้ว
เห็นละ
มาแล้ว
เก็บของมันพี่
ไอ้เหี้ยนี่
ตรงนี้ฟาร์มยังอ๋อฟาร์มแล้วโอเค
เบส
เอ้ารถเหลือคันเดียวเหรอ วิ่งมาแล้วกันขอฟาร์มข้างหน้าก่อน บ้านนี้ปิด วงไปไหนวะ เพชรลู
เพชรแม่ง
กัดก้าไปดิ
มาใหม่ อะไรวะ หาตะขอไปด้วย ของคุณสี่คุณสาม
ไม่มีอ่ะมีคูณ2อ่ะแล้วใช้อยู่ด้วย แต่ให้ได้อยู่
ไม่เอา
กระสุนเขียวมี300แบ่งได้100ถ้าจะเอา2คนเข้าคนละ50ใช้2ปืน
เยอะอยู่
อ๋อมา40เอามีแล้วนี่หว่าทิ้ง มีใครไม่มีมา40ไหม
ผม
พี่
โอ้
ไม่มี
มีให้อันเดียวงั้นเดี๋ยวเอาให้พี่เอ็มแล้วกัน
มา ให้
มีใครมีสโคปไกลไหมมีคูณ2เหลือ มีแค่คูณ2นะคูณ4ไม่มี เอาว่าคูณ2ได้เก็บ
เอามาให้พี่ใช้สองอัน
ได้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  เดี๋ยวนะทำไม YouTube มันขึ้นไลฟ์2อันนั่นน่ะดิแปลกใจเหมือนกัน ทำอะไรไม่ได้ด้วยช่างมันแล้วกัน เตรียมเข้าฟาร์มตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเตรียมเข้า
มีใครเอาคอมเพนเออาร์
เอา ใส่ MC หน่อย ดีดีบอล มันเคยโดนแบนทุกไหมคือไม่ว่ามึงจะไปตรงไหนก็ตามอะกูตามตอนจังหวะมึงจะแบนมึงทุกช่อง
ให้ลูกชาติไป หมู่บ้านนี้มีรถนะ
รถกูหรือเปล่ากูขับมาจอดคันหนึ่งเมื่อกี้
ไอ้ลงรถอะ
เมื่อกี้สกายจะเอาอะไรให้กูนะคอมเพลนใช่ไหม thank you พี่เอ็ม เราเต็มตัวมูฟได้แล้ว พี่เอ็ม คูณ2แล้วก็แม็ก40ไป
ไปรถไกลๆของพี่วัสลินดีกว่า
อ๋อ รถจิ๊บกูอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ข้างหลัง2คันก็ได้ไม่ก็ ให้พี่เอ็มขับคนเดียวอ่ะ
โอ้ยพี่
โอ๊ย
ยี่ขี้เกียจขับรถอยู่
วิ่งมา
เอาแล้วแต่ อยากกระจายความเสี่ยงไง ให้พี่เอ็มขับคนเดียวคือพี่เวลาผมแบบสกายโดนพี่เอ็มหนีเลยอะอะไรอย่างเงี้ย จะให้หนีไม่ใช่ทำอะไรหรอก เป็นไหนดีวะเนี่ย
เลขสวย1 1 ต้อง1
ไอ้เหี้ยสกายแล้วมึงหลุดไปไหนอะ
ดาว
เข้ามา
ออกมันติด
นั่นไงซ้ายเรา สองตัววิ่ง
กลัวที่ไหนพี่ผมขับหนียับอะ
ไหนละสองตัว
หลังเราอ่ะ
ไม่เห็น ไม่เป็นไร
ตรงนี้
ยิงไปเถอะ
นั่นหนึ่งมีตะโขบนั่นหนึ่งมีขวน
บนบ้านอีก บ้านสองชั้น ซ้ายมือ
ใช่
ขับเรื่อยๆหาบ้านอยู่ เนี่ยบ้านขวาเนี่ยถ้าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่
69
อย่าเพิ่งลงเน้นเลยอย่าเพิ่งลง กูไม่วนนะกูขับทิ่มนะแต่อย่าเพิ่งลง
ไม่เคยเสียง
คิดว่าอยู่ได้ห้องน้ำไม่เปิดไม่รู้เหมือนกันไปลงแคมป์นี่เลยยาวๆ ถ้ามีใครมาแหลมเรายิงแม่งยิงให้ยับ เอารถขับแอบแป๊บนึงนะฟาร์มไปก่อน ฟาร์มหมดใช่ไหม อยู่คนละหลังแม่งเลย
SLR ใครวะ
ไม่มีสโคปไกลอ่ะ กระสุนน้อยด้วยไม่เอาแล้วกัน ของกูแหลมจัดนะเอา M4 ใส่คูณ3เอา M16 ใส่เรดดอทไอ้เหี้ย อยากให้วงบีบออกโคจิงกิว่ะไปคอพิซซ่อให้ไปกัตก้าก็ได้ โคจิงกิเหี้ยน่ากลัวเมื่อกี้บีบอยู่ในเมืองเป็นไงล่ะมึงเรียบร้อย
Official
มีใช่ปะ
ใครมาวะ อ๋อตกใจหมด
ขอ mark ตรงนี้ไว้ก่อนนะแต่ว่า จะแวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถ้าไม่มีคนคืออยู่ ไปเลยป่ะหรือจะอยู่ก่อนให้ตัดสินใจ เป็นกูไปเลยนะไปหาที่เล่นก่อน ยังไงบอกแล้วมา Erangle ทั้งทีไม่เก็บแรงหรอก ขำๆไป ไปเลย
ตุ้ม
ไม่โดนพี่ ถ้าตรง mark ไกลสุดถ้ามีคนเอานะแต่ว่า ไปแวะทีละที่ก่อน <coughs> สมมติว่าไอ้ตรงใกล้สามที่มีหมดเลยแล้วตรง mark ไกลสุดที่กู mark ไว้มีต้องเอาแต่เย็นนะ ไม่อยากกด shift เดี๋ยวมันหมด ไอ้ตรงใกล้ลุนที่สุดไม่เอาได้ไหม ลงไปข้างล่างก่อน ตรงนี้คืออะไรวะ โอ้ยเฮียไม่น่าอยู่เลยอะ อยากบอกบ้านนี้
นั่นไง ยิงเราตรง
ไปอยู่ตรง mark แม่งเลยเออจบไป ตรงนี้มีคนไหมเดี๋ยวขอดูก่อน
มี รถจอดนาน
รถถัง
ไม่มี อยู่ดีกว่า เห็นบ้านสองชั้นไหมเอาหลังใกล้เลย ลุยเลย3 คนขึ้นไป เช็ค ขึ้นไปขึ้นไป ใครจะฟาร์มก็ฟาร์มนะเดี๋ยวไม่นี่ไม่ฟาร์มแล้วเล่นได้
ไปเล่นบ้านหนูให้
ได้กูอยู่หลังนี้เลย คนที่ยิงเราเมื่อกี้อยู่หลังเราไปเยอะเลยถ้าวงบีบเข้ามาหาเราอะ ถ้ามันวิ่งผ่านหรืออะไรผ่านยิงยับเลย นานๆErangle ก็ดีเลยแต่สอง เอาซันฮอกสักตาไหม ถามสองคน ถ้าพี่เอ็มบอกเอานี่ไปเลยแต่สกายบอกเอากูก็ไปเหมือนกัน แต่ตาหน้าของมิยาม่าก่อนนะแล้วตอนสุดท้ายค่อยไปซันฮอกถ้าจะไปได้สักตาง ซันฮอกเอาแหละเอาแหละ ตามนั้นเลยมิยาม่าแล้วซันฮอกแล้วผมก็นอนแล้วตามนั้น
นี่กูใส่กระเป๋าอะไรวะ กระเป๋าหนึ่งเอง
พี่ฟาร์มเราแวกนี้ได้แล้วพี่เราแวกตรงเนี้ยแต่ห้ามออกไปตรงไหนห้ามออกไปข้างหน้าด้วยไม่ให้ออกแถวๆเนี้ยฟาร์มเลยพี่ เจ็ดลูกเหี้ยบอทหรือคนมันนะ ไม่น่ากลัวว่ะ
คงดิมันจะยิงสวนขึ้นมาเลย
สกายวิ่งตามพี่เอ็มเลยเดี๋ยวพี่เอ็มสวยแบบเก็บของแล้วโดนยิงเลยชิบหายเลย เฮ้ยไม่ติดลบแล้วพี่เนี่ยถ้าผมแรงข่าวผมเหลือ11 คนเนี่ยผมดีใจนะ บวกแน่ๆอย่างน้อยก็1อ่ะบวกแล้ว สวยอยู่ต่อไอเฮียนั่นที่ยิงเราเมื่อกี้ต้องเข้ามาเว้ย อยู่ที่คิดดูที่ผมวิ่งไปตรงที่ผมมาตอนแรกนะมึง พี่ ไม่น่ารอดเดี๋ยววิ่งเข้า ดีที่แวะตรงนี้ผมก็บอกแล้วว่าผมขอมาร์กกลางวงไว้ก่อนตรงไหนอยู่ได้ก็อยู่
พี่
เล่นไม่เหมือนไอ้เฟิร์สว่ะ กูก็คิดนะแต่กูคิดไม่เหมือนไอ้เฟิร์สแต่เข้าใจไอ้เฟิร์สเก่งกว่ากูเข้าใจมันเก่งกว่าจริงไอ้เฟิร์สเก่งกว่าจริง กูเข้าใจแต่ไอ้เหี้ย ถ้าแข่งเก็บ rank อะกูมั่นใจว่ากูเก่งกว่าพวกมึงทุกคนแข่งเก็บ rank อะ กูเล่นคนเดียวก็ได้กด solo squad ก็ได้เล่นคนเดียว ที่กูกดเอาเพื่อนมาด้วยเพราะกูอยู่คาวไง คาว solo squad ไม่ไหวว่ะก็เอาเพื่อนมาด้วย ไม่ว่าเพื่อนจะมีประโยชน์หรือไม่เอามาด้วยดีที่สุดนั้นคาวนะ อยู่ไป ถ้ามีอะไรอยู่ด้านหน้าคิดว่ายิงแล้วน็อกหรือยิงได้ยิงเลยนะเปิดจุดไปเลย ให้มันรู้ว่ามีคนจะได้ไม่ต้องมีคนเข้ามาไม่ก็มีคนจะชาร์จเราอ่ะอันนั้นสวย เล่นด้วยครับ กินจะเล่นไหมอ่ะ ไม่เล่นหรอกมั้ง แอดชื่อมาได้ไหมฮะเบอร์2ครับ เดี๋ยวเล่น แล้วเล่นสองตาพี่ไปละ
ไหนวะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นเลย มีเหรอโอ้โหกูดูที่อื่น
ได้ยินเสียงปืนอยู่เมื่อกี้ป้องป้อง
สรุปสกายกับแจ้คบกันใช่ไหม
อีกแล้วเหรอ
ฮ่า
ใช่ไหม บอกมาดิ
อืม
สรุปสกายกับแจ้คบกันใช่ไหม
สกายแล้ว
ยัง
โอ้ยเฮียมึงบอกมามึงก็จบไอ้เฮียมึงจะกักทำไมวะ
กลัว สกายแล้วกลัว สกายแล้วกลัว โอ้สกายทิ้งกูแสบ เหี้ย
เออเนี่ยทุกคนรอฟังอยู่มึงพูดมาดิ
ทุกคนเราฟังคือใครใครบ้างวะ
อ่า
ฮะกูไม่
แจ้รอฟังคนหนึ่งอ่ะ
สนใจว่าสกายคบกับใครแล้วกูอะสกาย แล้วมึงเอากูไว้ที่ไหน
ไม่ใช่เหลือง
เออเนี่ยกูลง stream เพื่อมาถามมึงเลยนะเว้ยไอ้เฮียสกาย
เอามึง stream อยู่เหรอไอ้สัตว์
stream เออ stream อยู่แล้วกู
กูก็ stream อยู่ไอ้เหี้ย
ลง stream เพื่อมาถามสกายพี่ลง stream เลยพี่โอเคพี่ว่าสตรีมลง stream แล้วมึงพูดเลย
ห่วยกูไม่ลง มึงอยากรู้พิมพ์ส่วนตัวกันเองสองคนเลย
พี่ว่าสตรีมลง stream แล้ว ไอ้เฮียมึงพูดเลย
ไม่รู้ว่ากูจะเล่นอีกสองตาตามนั้นน่ะไม่ว่าสกายเล่นกับกูหรือไม่อีกสองตากูเลิก แล้วอีกสองตาเนี้ยไม่ต้องมีมึงอ่ะกูไม่เอากูไม่ให้มึงเล่นเล่น TPP ด้วยไม่เล่น F
สัตว์ สวัสดีคนดู5คนจากช่องกินตังด้วยนะครับ
เย็ดโล่อยู่ต่อสกายเจ็บกูไอ้เหี้ย
กูลง stream แล้ว กูลง stream แล้วไอ้หน้าหี
สวัสดีคนดู5คนจากช่อง นะครับ
คนดู5 คนเลยกูลง stream แล้ว
กูมีช่องมึง
หลังเราอ่ะมีสองตัว
มีเอามาให้ผมหน่อยก็จะดีมากเลย
ทางไหนวะทางไหนดิ
เออนี่ไม่เห็นเหมือนกัน
ตรงต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้เพียบเลย ได้ละเห็นละเห็นละเห็นละสามตัวนะ
อืมโอ้มีสามตัว
ไม่ได้ว่ะ
เสียเปรียบว่ะตรงเนี้ย
รอมันก็ได้มันถ้ามันในวงก็ปล่อยมัน
โดนหลังเข้าวะ
เฮียชุบมา
แตก หนึ่ง
เฮ้ยเฮียเปลี่ยนปืนเฉย
แตกไปหนึ่ง
เห็นแล้ว
สมมติ
ตายซ้ำ
ดูไว้หน่อย
ลงต้นไม้ด้านขวามีตัวหนึ่ง
ตอนต้นไม้ที่ผมยิงต้นนี้ตายแล้วนะต้นนี้ตายแล้ว ต้นไหนอ๋อต้นนู้นเหรอโอเคโอเค
หัว ถ้าเป็นหัวมา
ไม่เห็นนะ ยังไม่เห็น
กระสุน
กลับไปชั้นสองไปหนึ่ง
หมด
การหลบเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้นไม้นู้น
ต้นนี้
แตกไปดิครับ
ตาย โอ้วิ่งตั้งนานไอ้เหี้ย
เออ
กระสุนทองมีเยอะไหมห้าม
มึงมาวัดทำไมจริง
ไม่มีพี่ ไม่มีเลย
ไปเก็บ
ใช้กระสุนเขียวอย่างเดียวไม่เก็บไม่เก็บไม่กล้าเก็บใครอยากเก็บก็เก็บไม่กล้าเก็บ เดี๋ยวปูสโมกให้
อยู่นอกวง
เอาตัวใกล้นะพี่
ไม่มันเหลือคนเดียวสองคนแล้วเนี่ย
เออว่ะสองคน
ไอเดี๋ยวผมเก็บก่อน ผมประเดิมให้ไม่ต้องกลัวหมวกสามแตกหมดแล้วยิงหัวมัน
ปูสโมกไปละตัวใกล้นะ
เนี่ยตรงเนี้ยไอตัวเนี้ยมีกระสุนทองโคตรโคตรค่อนข้างเยอะเลย
F F FC Cosmos Cosmo TS V2 เอา3คูณ4เอาสวยดิ คูณ4มีแล้วแสตมาดิเออเล่นได้มาดิ <coughs> เดี๋ยวค่อยพิมพ์ไปแล้วกัน ลองภาพไม่ชัดเหรอ 1080p นี่ไม่ชัดเหรอ เฮ้ยเสียงใครอ่ะ เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าระวังนะ หน้านี้เลย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว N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  สองตัว
โอ้ย
N ตรงนี้ตรงนั้นสองตัวยิงกูเลยสัตว์ โมดามาร์คให้มึง
เดี๋ยวสิสัตว์
สวย
ว้าวเล่นคล่องจังเลย AW กู
ไม่เห็นวะ รอดูวงดีกว่า ว่าวงจะบีบขึ้นหรือบีบลงถ้าบีบขึ้นช้าบีบลงก็รอมันกูรอตรงนี้ ยิงได้ยิงนะ สวย
ได้หนึ่ง
สกายยิงกดไว้เรื่อยๆกดไว้นะมึงกดไว้กดไว้ กูเห็นละกูเห็นละกูเห็นละ ไม่กล้าเข้าว่ะ เฮ้ยวงสวยว่ะ กูอยู่นี่เหรอไปตรงนั้นเล่นหนึ่งคน กูเห็นแล้วนะเหมือนจะเห็นแต่ว่ามุมกูยิงไม่ได้จริงๆ เห็นแล้วแต่ยิงไม่ได้
เดี๋ยวเพิ่งกดมาดิพี่รอให้มันโผล่มาหน่อย
ล่อมันเล่นเฉย
สโมกปิดซ้ายให้นะ เล่นขวาอย่างเดียวพอปิดซ้ายแล้ว โอเค
แป๊บแป๊บโผล่หัวแป๊บแป๊บโผล่หัว เติมยาแป๊บนึง
สกายถ้ากูชาร์จเลยกูคิดว่ากูไหวไหมเกาะกูจะแตกแล้วอะเหลือ 60% เนี่ย นี่ถึงเป็นนักข่าวกูก็ไม่กล้าชาร์จสวย นี่อย่างนี้ดิ
อืม
สุดยอดเลยสไนอันดับหนึ่งของกูเลยมึงอ่ะไอสัตว์
ปิ้ว ปิ้ว
แม่งกูไม่กล้าเข้าอ่ะคือมุมกูเสียเปรียบจัดๆอ่ะถ้ากูเข้ากูว่ากูตายแน่ๆ
ล็อกมานานแล้ว
สรุปคบกัน